ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด Night Market นะครับ ข้างๆสนามไอโมบายนะครับ ของกินเยอะมากเลยครับ
ไม่รู้ว่าจะกินขายเหล้าเดี๋ยวเด็กมาซื้อ
ก็จะมีชาวบุรีรัมย์มาพักผ่อนหย่อนใจหลังจากเกมการแข่งขันมันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้เสื้อเด็กขายด้วย เสื้อก็สวยดีนะครับ จ้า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  จ้าว่า เสื้อสวยเหรอ
ดูเขาทำหนึ่ง อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเสื้อยืดเซาะกราวของฝากบุรีรัมย์ อะไรอ่ะ
ยิงตุ๊กตาเดี๋ยว
อ๋อตายละ <laughs> ตายละ นี่เป็น บรรยากาศนั่งดริงก์กันนะครับผม จิ้มจุ่มก็มีนะครับ มีบอลดูด้วย นะ นั่นไงบอลดู นี่อากาศก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะครับน่าจะราวๆ30 องศานะครับ โอ้ เราก็ตาม แม่ลูกดู Night Market นะครับว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับผม เบียร์ปั่นก็มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลาบบุรีรัมย์นะครับ
น้ำ เดินทางโน้นไป
เซาะกราวน้ำปั่นนะครับ
ไปกินที่โรงแรมปะ เดี๋ยวไปโรงแรมไม่มีอะไรกินนะ
ซื้อไปกินในที่ห้องก็ได้แม่
เอาไปกินในห้องเนาะ
ไก่ทอดก็มีนะผมเห็นอยู่
มีข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวข้าวจี่มีค่ะ